สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในรถ Mazda2 นะฮะ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวแนะนำเบื้องต้นก่อน แล้วก็ตัวนี้มันปี 2017 รถยังอยู่ในสภาพใหม่นะฮะ ค่อนข้างสมบูรณ์ ภายในสวยสะอาด เดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยว่าวิธีการดูเจ้า Mazda2 ปี 2017 Skyactiv ตัวเนี้ย จะดูอะไรบ้าง รถที่ไม่ย้อมแมว ไม่ชนหนัก ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์มา ไม่มีการหลอกกัน เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ก็มาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ โคมไฟหน้าแล้วก็กันชนนะฮะกระจังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะ ก็สีสันยังดูใหม่นะฮะ โครเมียมขอบโครเมียมก็ยังดูเงางามดูสวยงามครับ โคมก็ใสครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะเป็นรถปี 2017 ก็ ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ในส่วนของล้อนะครับกับยางก็ยังใหม่นะฮะยางก็ยังมีดอกอยู่นะครับ มาดูสีด้านข้างกันบ้างนะฮะแผงประตูด้านข้างหน้าหลัง สภาพสมบูรณ์ครับก็มีเก็บงานมาบ้างแล้วนะฮะก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้เลยครับ ไม่มีริ้วรอยไม่ต้องเอาไปทำสีอะไรอีกเลยครับเอาไปก็ ใช้งานได้สบายเลยแล้วก็สียังใหม่อยู่ยังสวยอยู่ครับ มาถึงด้านท้ายนะฮะโคมไฟท้ายกันชนท้ายไม่มีริ้วรอยครับสภาพสมบูรณ์ เพจโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ ยังอยู่ในสภาพใหม่แล้วก็เป็นของแท้ด้วยสวยครับ ก็ลองมาดูในห้องเครื่องกันบ้างนะฮะ สภาพโดยรวมดูสวยนะฮะยังใหม่ครับการันตีเลยครับ ความเรียบร้อยยังอยู่ดีทุกอย่างสมบูรณ์ครับ มาดูที่หัวใจสำคัญเลย น็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีการแกะนะครับ ตรงนี้ถ้าแกะไปแล้วเนี่ยบางทีก็สันนิษฐานได้ว่าบางทีอาจจะมีถอดฝากระโปรงไปทำสีบ้างไปซ่อมสีบ้างอาจจะเกิดจากการชนหนัก หรือการพลิกคว่ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่คันนี้ฝากระโปรงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับแผงข้างทุกอย่างโอเคครับ เนี่ยฮะ ไอตัวกันกระแทกไอตัวยางขอบ ยังโอเคอยู่นะฮะยังมีอยู่นะฮะยังกดแล้วยังนิ่มแล้วก็มีรอยนะฮะถ้าในลักษณะนี้ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์นะฮะเพราะว่าถ้าฝากระโปรงทำมาเนี่ยบางทีมันแข็งมันกดไม่ได้นะฮะตัวนี้เป็นโลโก้ Mazda นะฮะ ก็ ยังอยู่นะฮะแล้วก็อยู่ในสภาพที่คมสวยสมบูรณ์นะฮะ ร่องแล้วก็รูต่างๆเม็ดอาร์คตรงนี้นะฮะรอยปั๊มเนี่ยฮะ ก็ยังอยู่สมบูรณ์ครับคันนี้ ตรวจสอบได้ครับเพจอันนี้ก็ยังอยู่ถ้าทำสีแน่นอนต้องหลุดไปแน่นะฮะเพราะด้วยการขัดด้วยการพ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะไม่อยู่นะฮะ ก็มาดูเทียบกันสองข้างนะฮะ โอเคเลยครับทั้งคู่เลยแล้วก็ อยู่ในสภาพที่ดีฝากระโปรงเนี่ยเป็นตัวการันตีได้ดีที่สุดเลยนะฮะในการดูรถมือสองเนี่ย ทั้งสองข้างต้องลักษณะเหมือนกันนะฮะเนี่ยสันลองรูปดูก็ลื่นนะฮะไม่มีสะดุดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไม่ต้องถึงกับชำนาญนะฮะในการดูคนดูไม่เป็นก็ดูได้นะฮะมันหลอกกันไม่ได้นะฮะบางทีถ้าประแจจับไปตรงน็อตเนี่ย มันเป็นรอยนะฮะ เป็นรอยแล้วก็นี่ก็ดูรู้เลย เนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวไล่ให้ดูทีละอย่างนะฮะเนี่ยครับเบ้าโช้ค โอเคครับน็อตแผงข้างสังเกตทางด้านขวามือดีๆนะฮะทั้งน็อตทั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแผงข้างเดี๋ยวนี้เขาจะถอดไปทั้งชิ้นเลย ก็น้อยแล้วครับที่จะมาเคาะมา อะไรกันแบบนี้ถ้าชนไม่หนักมากก็จะมีการเคาะมีการโป๊กันบ้าง แต่ถ้ามันยับจนเละแล้วเขาก็จะเปลี่ยนนะฮะตอนนี้ก็ต้องถอดน็อตตรงนี้นะฮะก็จะเห็นรอย ตรงเบ้าโช้คอะไรก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับ เนี่ยฮะ รอยปั๊มรอยอะไรก็ต้องเหมือนกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะสองข้างก็เหมือนกันเดี๋ยวจะรีวิวไล่ไปให้ดูเลยฮะความสมบูรณ์บางท่านซื้อรถแล้ว ที่ไม่มั่นใจที่สุดแล้วเป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะที่สุดว่ารถเคยมีอุบัติเหตุมาไหมชนมาไหมชนแล้วเอามาย้อมแมวแล้วทำขายหรือเปล่า เราก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแล้วนะมันใช้เวลานานแล้วมันก็เป็นงานที่ยากพอสมควรนะ ถ้าเทียบกับหารถที่มันสภาพสมบูรณ์ผมเชื่อว่าเราหารถสภาพสมบูรณ์ในปัจจุบันเนี้ย ในตลาดรถเนี่ยมันมีหมุนเวียนกันเยอะมากนะฮะ หาได้ไม่ยากครับ ก็เลยหมดปัญหามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องเอารถ ซากรถมาทำขายแล้วฮะ ใช้เวลาก็นาน ที่เขาทำกันนะฮะนี่เราขายรถซื้อมาขายไปอย่างนี้ มีความสุขกว่าครับ นี่ใต้ท้องนะฮะก็ไม่มีการตัดต่อนะฮะก็พยายามจะถ่ายให้ดูนะฮะแต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เนี่ยนะฮะก็ไม่มีร่องรอยอะไร แผงประตูมาดูที่แผงประตูกันบ้าง น็อตยึด ระหว่างประตูกับวงกบนะครับก็ สมบูรณ์ครับ ก็เลื่อยลงมาก็ยังไม่มีการถอดเหมือนกัน เนี่ยฮะก็จะมาดูมันจะมีเพจอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นระบุนะฮะโมเดลแล้วก็รหัสตัวถังอะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะอยู่ด้านนี้ก็ยังอยู่นะครับริ้วรอยก็ไม่มี ตรงนี้ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งนะฮะที่จะบอกว่าเคยพลิกคว่ำมาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเป็นด้านบนเลยนะฮะก็เป็นวงกบด้านบนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะถ้าทำมาแล้วตรงนี้เปลี่ยนไม่ได้นะฮะเขาก็ต้องเคาะแล้วก็จับทรงมันใหม่มันก็สภาพมันก็ไม่เรียบไม่สวยขนาดนี้นะฮะ มันมองแล้วไม่สบายตา บางทีมันยับมันย่นอย่างเงี้ยสังเกตได้เลยฮะเราก็ต้องเปิดดู นี่มาดูด้านท้ายกันบ้างนะฮะ เปิดมาก็มาดูกันเลยครับก็ถือว่าเป็นความสำคัญรองจากด้านหน้าเลยนะฮะห้องเครื่องยนต์เพราะว่าด้านท้ายถ้ามีอุบัติเหตุหนักนี่ก็มันจะก็เรียกว่าทำให้รถเสียโครงสร้างได้นะฮะโครงสร้างอาจจะมีการบิดเบี้ยวได้แต่คันนี้รับรองการันตีครับไม่มีครับ น็อต ฝากระโปรงท้ายนี่ก็เดิมๆนะฮะไล่ไปเลยครับขอบ ประตูอะไรพวกนี้นะฮะสันมันไม่มีร่องรอยของการซ่อมของการโป๊นะฮะบางทีมันฟ้องเลยครับมันเห็นเลยนะฮะ ว่ามันเคยมีปัญหามาหรือถ้าเปลี่ยนใหม่ก็จริงยังไงน็อตก็ต้องสัมผัสประแจมันก็จะเป็นริ้วรอยอยู่ดีนะฮะ แต่อันนี้มันมาจากโรงงานเลยก็ไม่มีตรงนี้นะฮะ ก็อยู่ในสภาพดีใหม่นะฮะ ก็เลื่อยลงมาเดี๋ยวไล่ให้ดูทั้ง สองฝั่งนะครับว่าความแตกต่างมันจะมีไหมจริงๆสองฝั่งเนี่ยก็จะในลักษณะที่เป็นสมมาตรมันจะต้องเหมือนกันนะฮะทั้งซ้ายและขวานะฮะ เราดูกันง่ายๆนะฮะ เนี่ยฮะรอยริ้วรอยเม็ดอาร์คล่องนะฮะรอยเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยต้องลักษณะเหมือนกันเลยสองฝั่งไม่ต่างกันนะฮะเราเขาเรียกว่าแบ่งครึ่งแล้วก็ดูซีกซ้ายกับซีกขวาเลย คือในคำว่าสมมาตรก็คือต้องเหมือนกันนะฮะทั้งสองด้าน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์นะฮะพร้อมส่งต่อจริงๆ ก็ลูกค้าอยากให้มีความสบายใจนะฮะเวลามาซื้อรถกับเรา คันนี้ที่อยากแนะนำก็เพราะว่าเป็นรถในสภาพที่มันสมบูรณ์นะฮะทั้งด้านหน้าด้านท้ายภายนอกภายในนะครับ มาสำรวจด้านท้ายกันบ้างนะฮะเปิดเข้ามาแล้วก็มาดูในช่องเก็บยางอะไหล่นะครับตรงนี้ก็จะฟ้องหลายๆอย่างนะฮะที่ผ่านมาว่า มีโดนชนไหมรถจมน้ำไหมก็ไม่มีคราบสนิมใดๆนะฮะในตะเข็บด้านในแล้วก็ยาแนวมาจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับ ก็ถือว่าด้านท้ายนี่การันตีได้เลยนะฮะเดี๋ยวพาชมกันอีกทีหน้ารถนะฮะถ้าใครสนใจ ก็อยากให้เชื่อใจนะฮะมาซื้อรถกับเราเราจะแนะนำคันนี้ที่ยกขึ้นมาก็เพราะว่าสภาพมันดีครับเอามาแนะนำกันวันนี้ เนี่ยนะฮะไม่มีนะฮะคราบสนิมคราบอะไรน็อตหัวน็อตก็ยังใหม่อยู่นะฮะเนี่ย มาอยู่ในรถกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่าว่า ความสมบูรณ์ความสวยงามจะเป็นยังไงแล้วก็ ความใหม่ออปชันภายในมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเลย ก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับภายในใหม่ครับ รถแค่3 ปีนะฮะ สภาพภายใน ก้านพวงมาลัยก็ยังใหม่สภาพดีครับตัวนี้ก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะฮะมีปุ่ม control วิทยุนะฮะ โดยรวมก็ถือว่าเจ้าของรถเดิมก็ใช้รถค่อนข้างสะอาดนะฮะ มาดูทางฝั่งนี้กันบ้างว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็อันนี้มีปุ่มต่างๆนะฮะปุ่มกันลื่นไถลนะฮะระบบของควบคุมการทรงตัวของรถนะฮะ แล้วก็นี่เป็นStart Stop นะฮะ ตัวนี้ช่องแอร์ก็ค่อนข้างวินเทจนะฮะออกแบบมาในลักษณะแบบว่าเหมือนรถสมัยก่อนอะเหมือนเบนซ์เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในเป็นช่องแอร์แบบลักษณะนั้นนะฮะวินเทจครับสวย แผงเรือนไมล์หน้าจอก็ค่อนข้าง modern นะฮะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นปุ่มสตาร์ทไปด้วยนะฮะออปชันก็ค่อนข้างดีนะฮะ เป็นกุญแจ keyless กดสตาร์ทมาไฟก็ต้องดับนะฮะไฟที่โชว์ต่างๆเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องค่อยๆดับไปทีละดวงนะฮะจะเหลือแค่เบรกมือนะครับ แล้วก็ประตูแล้วก็ safety belt นะฮะสัญลักษณ์ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้นะฮะจะมีเท่านี้ ก็ไม่มีไฟโชว์ฟ้องอะไรนะความร้อนก็ปกตินะครับเป็นสีฟ้า คอนโซลกลางก็สวยนะครับ ก็มีวิทยุ built-in ก็ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างสวยนะฮะ วัสดุ ภายในก็ถือว่าเป็นรถที่ เป็นรถเล็กก็จริงนะฮะราคาซื้อป้ายแดงไม่แพงมากแต่ว่า วัสดุภายในก็ให้มาค่อนข้างดีนะฮะสำหรับ Mazda เนี่ย ก็ค่อนข้างหรูหราเลยนะฮะ เกียร์ก็คันโยกก็ จับก็เหมาะมือนะฮะดีไซน์มาถือว่าโอเคเลยครับ ช่องแอร์ด้านฝั่งผู้โดยสารนะฮะ แดชบอร์ดก็ ไม่ถึงกับเป็น soft touch นะฮะแต่ว่าวัสดุมีพื้นผิวนะฮะก็ เลียนแบบหนังนะฮะก็สวยอยู่ครับ พวงมาลัยก็สัมผัสแล้วก็ค่อนข้างนุ่มมือพอสมควร งานดีไซน์โดยรวมก็ถือว่าทันสมัยนะโดยเฉพาะแผงประตูเนี่ยฮะก็ สวยครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเลยเป็นรถที่เหมาะกับวัยรุ่นนะฮะจะว่าไป เพราะว่าดูแล้วเป็นลูกค้ากลุ่มหลักก็น่าจะเป็นวัยรุ่นอายุน้อยวัยทำงานเพิ่งเริ่มทำงานอะไรลักษณะนี้ฮะหรืออาจจะเป็นนักศึกษาด้วยก็ได้ แผงประตูด้านข้างคนขับก็สวยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น วัสดุไม่ใช่ซอฟต์ทัชนะฮะไม่ได้นุ่มมือแต่ว่าพื้นผิวก็มีพื้นผิวนะฮะตรงนี้ก็เป็นสีโครเมียมให้ด้วย สีเงินนะฮะขอโทษทีก็สวยครับอันนี้ก็ไม่นิ่มมือนะฮะ ไม่ได้บุฟองน้ำอะไรแต่ตรงกลางเนี่ยจะนิ่มๆหน่อยก็ดูจับแล้วสัมผัสดีครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะมือจับก็นุ่มมือ ก็ถือว่าวัสดุภายในให้มาค่อนข้างโอเคนะฮะถ้าเทียบกับในกลุ่ม segment เนี้ยนะฮะ ก็มาดูที่เบาะโดยสารกันบ้างนะฮะ เป็นผ้านะครับ ยังใหม่ครับยังใหม่อันนี้ก็ยืนยันได้เพราะว่าเบาะผ้าบางทีผ่านการใช้งานไปแล้วก็มีรอยมีคราบมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บางทีขาดด้วยอาจจะเกิดจากความร้อนจากอะไรต่างๆนะฮะแต่อันนี้ สภาพสมบูรณ์ครับแล้วก็ สีสัน ของตัวผ้ายังสวยอยู่ยังสะอาดอยู่ยังน่านั่งนะครับไม่มีคราบไม่มีร่องรอยอะไรนะฮะ ถือว่าเบาะโอเคเลยมาดูได้ครับรับรองเห็นภายในแล้วชอบแน่นอน มันก็ดูสปอร์ตดีนะฮะ สวยครับ ก็แผงประตูด้านหลังนะครับ ในด้านหลังก็นี่ครับเป็นตรงนี้เป็น soft touch ก็นุ่มมือครับ ก็สวยครับสวย ภายในภายนอกครบแล้วนะฮะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเอกสารครับ มาดูกัน คันนี้ที่แนะนำเลยก็คือ เป็นรถลำดับที่2นะครับก็คือมือเดียวนะฮะลำดับแรกนี่ก็จะเป็น Finance ก่อน ก็ ประวัติต่างๆนะฮะอันนี้เลขถังแก๊สไม่มีนะฮะอันนี้เป็นเลขทางด้านบนนี้เป็นเลขตัวถังนะครับก็โล่งครับช่องนั้นก็การันตีได้ครับรถไม่เคยติดแก๊สครับ นะฮะบริษัทเช่าซื้อที่เจ้าของคนแรกเขาทำสัญญากันไว้นะฮะก็จะโอนเข้าไฟแนนซ์แต่นี้พอผ่อนหมดเรียบร้อยก็จะโอนมาเป็นชื่อของเจ้าของนะฮะผู้เช่าซื้อก็ ลำดับที่2นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถมือเดียวนะฮะตามเล่มก็จะแจ้งว่าลำดับที่2แต่ก็เป็นรถมือเดียวนะฮะถ้าใครซื้อเงินสดเลยก็จะได้ลำดับที่1เลย ก็เจ้าของใช้มาท่านเดียวนะฮะคันนี้ก็ถือว่าใหม่สภาพนี่ หารถมือเดียวเดี๋ยวนี้ก็หายากพอสมควรนะฮะมันไม่ได้มีบ่อยๆ อยากจะ เขาเรียกว่าแนะนำกันให้เห็นเลยฮะว่าซื้อรถบางทีราคาแพงๆก็ต้องตรวจสอบเอกสารกันด้วยฮะความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยรถติดแก๊สมาหรือเปล่าแต่คันนี้ไม่มีนะฮะ ก็ดูเอกสารต่างๆทุกหน้านะฮะก็ไล่ไปเลยครับอันนี้ก็ประวัติการต่อภาษีนะฮะก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ โอเคเลยครับ เรียบร้อยครับก็รีวิวให้ดูให้คุณผู้ชมดูกันไปครบแล้วนะฮะทั้งห้องเครื่อง แล้วก็สีโดยรวมรอบคัน แล้วก็ที่เราเน้นหลักๆเลยให้จำไว้เลยว่าจะมาซื้อรถกับผมก็คือ รถเช็คได้ตรวจเช็คได้ว่าชนหรือไม่ชนมา เราพาการันตีรอบคันได้เลย ก็รถชนจมน้ำย้อมแมวพวกนี้เราไม่เอามาขายก็คือมาตรวจเช็คเดี๋ยวเราก็จะพาเดินดูเลยว่าข้อเปรียบเทียบมันต่างกันยังไงแล้วก็เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนก็ถ้ามาสนใจมาดู รถแล้วไม่ชอบแล้วไม่เชื่อก็ มันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกของลูกค้าเราห้ามไม่ได้ตรงนี้ก็ลูกค้าตัดสินใจหน้าตัวรถอีกทีหนึ่งคือ อันดับแรกเราขอพูดในสิ่งที่รถมันโอเคก่อนมันมีก่อนข้อดีของมันอะไรพวกนี้นะฮะ สมรรถนะอะไรพวกนี้ก็รถมันยังใหม่อยู่นะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ก็ดูภายนอกภายในกันไปแล้วตัวนี้ราคา Mazda2 ตัวนี้เราตั้งไว้ที่ 369,000 บาทนะฮะก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม แล้วก็โปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้มีฟรี ประกันชั้น1ให้ด้วยนะฮะ ฟรีประกันชั้น1ให้ด้วยแล้วก็ฟรีค่าจัดค่าโอนนะฮะ ก็คือ ถ้าผมพูดอย่างนี้นะฟังดีๆนะ ถ้าเครดิตดีออกรถ0 บาทได้เลยยังเครดิตไม่ดีคืออะไร ลูกค้าเคย ผ่อนชำระบัตรเครดิตช้าไปสัก 2-3 เดือน อะไรลักษณะเนี้ยหรือเคยมีติดแบ็คลิสต์มาละในบูโรแจ้งเข้าไปประวัติอาจจะมีเสียนิดหน่อยไฟแนนซ์ก็อาจจะต้องให้ดาวสัก 15% หรือ 20% ตอนนี้มันก็จัดได้ไม่เต็ม ตอนเนี้ยมันก็ลำบากละตัวนี้ราคาเนี่ยผมตั้งไว้เท่านี้ก็ เดี๋ยวมาดูกันมาคุยกันต่อรองกันได้นิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าเราก็จะยืนยันว่าเรามีฟรีประกันชั้น1ให้นะฮะ ก็ในอัตราดอกเบี้ยที่ไฟแนนซ์เป็นผู้กำหนดนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าของคุณลูกค้าเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ดอกเบี้ยพิเศษได้ไหมมีนะฮะดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกหน่อยถูกที่สุดเลยก็ต้องมาดูเครดิตกันอีกทีนึงแล้วก็ ผมพูดอะไรไปบ้างนะเดี๋ยวก่อน <laughs> นึกก่อนประกันชั้น1นะฮะ ฟรี 2ค่าจัดค่าโอนฟรี ครับ คันนี้จองแค่ 2,000 บาทเท่านั้น ก็ใครสนใจรีบมาดูเพราะว่ารถของเราอยู่ไม่นานหรอก ติดต่อผมได้โดยตรงเลยก็ได้ครับ ก็ เบอร์เดี๋ยวด้านบนโพสต์นะฮะด้านบนวิดีโอด้านบนคลิปวิดีโอทุกอย่างแผนที่เดี๋ยวโทรถามกันได้ รถอยู่นนท์นี่เองครับไม่ไกลครับ ตรงเมืองทอง คันนี้สภาพดีก็มีคนมาชมเรื่อยๆ รถเพิ่งสปาเสร็จออกมาก็มาจอดขายได้สัก ใกล้ๆหลังปีใหม่มาไม่นานเองสักอาทิตย์กว่าๆก็เริ่มเนี่ยผมก็ทยอยถ่ายคลิปแล้วก็ลงมา ในแฟนเพจของผมเองนะฮะก็เดี๋ยวทยอยให้ดูกันไปเรื่อยๆ ใครสนใจติดตาม อยากซื้อรถอยากจะหารถดีๆคุณอ่านมีรุ่นอื่นไหมก็แนะนำให้ได้ แต่ที่แนะนำถ้าบางคนถามมาผมมีใกล้เคียงก็ถ้าเต็นท์รู้จักกันแล้วก็เขามีรถที่เราก็จะการันตีให้ด้วย เพราะว่าแฟนเพจมันก็เหมือนเป็นหลักประกันอะให้เราไม่งั้นเดี๋ยวทำไปแล้ว มันไม่ได้รถเอารถลูกค้าให้เอารถมาขายให้ลูกค้าแนะนำไปแล้วรถไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ work ผมก็เลยอยากว่าไปดูรถให้มันชัวร์ก่อน ถึงจะเป็นเพื่อนกันเป็นพรรคพวกกันก็เอ้ยไม่หลอกกันนะเดี๋ยวเราไปดูเอง แล้วทีนี้พอดูเสร็จแล้วก็แนะนำลูกค้าได้ ในส่วนของนอกเหนือจากที่ผมลงคลิปนะฮะ แต่ก็ถามเข้ามาได้ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ เอาจริง ๆ จะเน้นขายในส่วนของที่ลงคลิปมากกว่านะ เพราะว่าผมสบายใจกว่า แล้วก็ไม่ มันเป็นงานแล้วมันค่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบขายจะแบบ เอา ใครสั่งออเดอร์อะไรมาก็หาให้หมดสุดท้ายมันก็ไปชนกับรถที่มันสภาพไม่พร้อมอ่ะ เราไม่กล้าการันตี แต่ตรงนี้ผมว่าผม โอเคนะ จุดเนี้ยมันขายแบบนี้มันไปเรื่อยๆของมัน ก็ฝากไว้ด้วยครับ ยังไงลองมาดูรับประกันเลย มันรับประกันด้วยคำพูดไม่ได้อะมันด้วยสายตาของลูกค้าเองแล้วกัน ที่เข้ามาชมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดู โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ